โอเคครับ สวัสดีครับ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง RekaVash นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับเกม Ben 10 นะเวอร์ชัน PSP อีกครั้ง โอเค เพื่อให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไป เล่นกันต่อเลยดีกว่า นี่ฮะ ตอนนี้ก็ จอดอยู่ใน
All the places that we can camp, and you want to sleep at some creepy burial grounds?
ป่า ลึกเนาะ เบนกลัวเห
Hello?
รอ
This is only like the most spiritually attuned location in the whole United States. Whatever. I think it's creepy.
มันกับเบนกลัว
<laughs> Wait a minute.
มืดๆเนาะที่มืดๆ
A superhero is scared? No, I just... Big scary monster's gonna come get you.
เบนรอซะ เลย อุ้ยเชี่ยมันหมาป่า <laughs> มันหมาป่า เบนวูฟ ไวไฟแพลนท์ คืออะไรยังไง ไวไฟนี่เราได้จาก part ที่แล้วนะเราได้ฮีโร่ตัวใหม่มาชื่อไวไว ทำไมวะ เนี่ยอ๋อ นี่แล้วก็อันนี้เพิ่มแรงเหวี่ยงใช่ไหมโอเค โอเค ไหนขอดู list หน่อย นี่ไปแล้ว แฟงเฟส ปกติเรียกอ๋อนี่ทำอ๋อทำให้มึนอ๋อมีมึนด้วย ปกติเรียกแต่ werewolf อะ <laughs> ผมไม่เรียก อย่างอื่นเลย อ๋อนี่โจมตีหนักก็โจมตีแบบรอบๆอ้าวได้ท่าใหม่ด้วยเว้ย แต่ก็ไหนๆก็ไหนๆมาเอาของวายบาไปเลยแล้วกัน อ๋อเหมือนกันงัดขึ้นนะ อุ๊ยอุ๊ย โดนมือโดนปุ่มเร่งอีกละ โอ้ดูท่าเดิมดีเหมือนแมงมุมเลยอะ <laughs> ตัวนี้อาจจะไม่ถูกกับคนที่ กลัวแมงมุมเนาะ ดู เอาละ Fang Face Howler แต่ตัวสีขาวนะตานี้ โอ้มีการด้วยมีการ การแล้วไงล่ะ สองตัวอุ้ย อ๋อ ตัวนี้จะโจมตีหนักกว่า วูฟเนาะ ไปต่อ อะไรอะอะไรมันมีรูป เหมือนคนด้วยดูดิ <laughs> มันคือรูปอะไรอะดอกไม้ ดอกไม้เหรอใช่ไหม ไม่รู้ช่างมันมาอีกละ จะให้เดินสะดวกสะดวกไม่ได้เลย นะ ขอเดินสะดวกสะดวกหน่อยสิ <laughs> อีกตัวหนึ่ง มันคือรูปอะไรวะ อ้าว นี่ไปได้ไหม ไม่ได้ เอาไปทางนี้แล้วล่ะ เฮ้ย สวย รู้สึกว่าจะทำให้ อันนี้นานขึ้นหรือเปล่า ใช่ มันจะกิน เฮ้ย โอ้ โอเค นี่ มันจะเหมือนกับใช้พลังงานออมนิทิกน้อยลง เนี่ยไม่เคยเดินสะดวก <laughs> ต้องมีอุปสรรคตลอดทาง หมดยัง ยัง อุ้ย โอ้โห แรง สองตัวโจมตีพร้อมกันแม่งแรงเว้ย เก็บเลือดครับ โอ้โห โคตรแรง <laughs> สามตัวกัน เอาอะไรดี นี่แล้วกัน เนี่ย ง่ายกว่าเยอะ โอ้โห สามตัวแม่งไม่ตายกันเนี่ย ตายเหอะ เออ โอ้ย เดี๋ยวก็ล่วง <laughs> โอ้ ถ้าล่วงนี่ เริ่มใหม่ เซ็งเลย นี่ ไอตัวพวกนี้ต้อง นี่ โอ้ย ต่อเล็กต่อน้อย ต่อเล็กต่อน้อย ไม่น้อยอ่ะ ไม่ถึกด้วยนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ถึก ปกตินี่ โอ้ย ฟืดฟาดอีกแล้ว ปกตินี่แคนนอนบอลนี่ตบสองทีก็ไอ้นี่หมดแล้วนะ ครั้งนี้มัน ไม่ตาย เอาผิวอีก ผิวเหรอ ผิวเหรอ มันผิวจังวะ โดน ไม่ต้องทำอะไร จบไหม ไหมจบ โอ้เยอะเว้ย ตัวไหนดี นี่แล้วกัน มา ต่อ เฮ้ย โอ้โห เพิ่งได้ จังหวะนี้ มาจากการศพก็นี่ไง โกพอดี โห เพิ่งได้ เสียดาย ไม่เคยเดินสะดวกอะไรพวกเนี้ย มา ฮะ อันสีฟ้าจะไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ นะฮะ แถมพลังไม่ลดลงช้ากว่าเดิมอีก จบไหม หมดพอดี อะไรอ๋อ นี่ไปไหนอะ ทางนี้ไปไหนอะอยากรู้ ไหนลองไปดู เก็บ น่าจะไปเอาไอ้ซูโม่สแลมเมอร์ละเนาะ นั่นไง ไป อ้าว ไม่เกาะแบบนี้ก็ล่วงสิ เอายัง เอาแล้วนะ โอเค นี่ก็ปล่อยผ่านไม่ได้ นี่ทางนี้ ทางนี้ อุ้ย เกือบล่วง อ่ะ ต่อ เฮ้ย โดน ต้องโดน โดนซะมั่ง ที่โล่งๆเนี่ย โอ้โห สบายละ มา โอ้ จบเจ็บ สามตัวก็ไม่บอก เอ้ย สามตัวก็บอกยั่น <laughs> สามตัวก็ไม่บอก ก็มีอยู่สามตัวอยู่แล้วก็เห็น มา ด่านนี้แม่งจะได้หลอดสีเหลืองไวเว้ย เนี่ย จะได้ละ ขึ้น มีไหมนั่นเนี่ย เดาไม่เคยพลาด ทำไมไม่ถูกหวยมั่งวะ อ่ะ นี่ ได้พอดี เอาอะไรดี เอาของตัว โฟอาร์มแล้วกัน โฟอาร์มใช้ท่าอะไร อ๋อ ท่าทุบพื้น อุ้ยอุ้ย ตบแรงมาก ไม่ตบแรงหรอก มันตอด เนี่ย นะ เพราะฉะนั้นใช้วายเคลียร์ดีสุด โอ้ย โอ้ย มา มา เข้ามา เข้ามาให้หมด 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 โห เยอะเว้ย ใจเย็นนะลูกเพ่ ใจเย็น ใจเย็นได้ทุกคน มันมาเยอะเว้ยตานี้ หมดยัง หมดนะ แล้วยังไง ยังไงต่อ งี้ หรือต้องยังไงอะไปไงวะ อย่างเงี้ยเปล่าวะ ใช่ไหมผมว่า ต้องให้มันติดให้ครบทุกอันแน่เลย นั่นไง โอ้ โอเค part นี้ลุยกันยาวๆ นะฮะ เฮ้ยตัวอะไร มัมมี่ นี่ มัมมี่กับ werewolf นั่น ผมชอบมากเท่ดี แต่มันไม่สะท้านเลยเว้ย ดูดิ ไม่สะท้านเลยอะ เราใช้ไววายไม่น่า work อย่ามาขวาง เอาไปอีก ดูดิ ไม่สะทกสะท้านเลยเลย ออกไป โอ้โห มันจะไม่ตาย ถ้างั้นก็ต้องใช้ท่าอย่างนี้ เดี๋ยว โอ้โห โอ้ ฟาดเรื่อยๆเลยนะ ดูดิ มัน โอ้ย โอ้ย แม่ง ไม่สะทกสะท้านเลยอะ นิ่ง เฉยเป็นผ้าแท้ๆ ดูดิ โอ้โห เอาหินเคลี้ยงใส่ 2-3 ทีแม่งยังไม่ตายเลย เนี่ย อึดมาก ไม่คิดว่าจะอึดขนาดนี้ เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นผ้าเราต้องไหม้ได้ดิ ใช่ไหม ลอง เดี๋ยว ตรงนี้ไว้วาย เอ้ย เอาก็ไม่ติด โอ้ย ไซโคลนมัมมี่ โอ้ ไม่ใช่ เอ้ย อยากลองอะไรหน่อย ได้ ถ้าได้แบบนี้ก็จัดเลย อ๋อ เป็นเหมือนกับตัวตีไกลอ่ะ ตีไกลเหรอ ก็ลงไปเลย นะ จะล่วงไหมวะ เสียวล่วงมาก มีนะ ไปจุบ โอเค โอเค เนี่ย อ๋อ ติด ไม่เป็นไร ไอตัวนี้ตีไกลใช่ไหม เอาลงไป ไปอยู่กับเพื่อนนู่น ไอ้ไม่ คุยยัง อุ๊ย อุ้ย เควียงหินไม่โดน เควียงไปโอ้ย ลงไปเลย นี่อีตัวนี้มันพิ้วเว้ย มา มาเควียงเลยต่อลงไป ลงมา ลงบอกว่า มันโหลดศัตรูอยู่ ลงไปเลย ไหนทางนี้ก็ลงไปทางนู้นอะ เสียงเหมือนติด พายุเหรอจ๊ะ ติดปะอ๋อไม่ติด ทางนี้มีให้ขึ้น ทางนี้ทางนี้ อ๋อ เอาอะไร เฮ้ย ทำไม มาทางนี้แล้วอ๋อนี่ อยู่ซะตรงนี้เลย ผมว่าล่วง ผมว่าล่วง ล่วงแน่ๆ นี่เราข้ามขั้นตอน ไม่อยากรู้ทางนี้มันไปมีอะไรปะ เห็นนะ ชุบชุบ อ๋อ โถ่เอ้ย ใส่สูตรเดิม นะ สูตรเดิมๆง่ายๆนะ น้องแม่งมาเปิดประตู เฮ้ย มันจะมีห้องของตัวเองเนาะ โอ้ย จะกด หยิบ อ๋อ หมุนจังเลยฮะหมุนไม่หมุนข้างล่างไป ลง ไม่ต้องมาฮอแฮฮอแฮ ไปเกะกะ ความทางนี้ติด โอ้ย ต่อจังเลยโอ้เจ็บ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  วิ่ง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  แป้งเลย โอ้ นะ มันต่อเรื่อยๆเลยไอ้พวกนี้มันโดน นั่น แล้วก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ลงไป เยี่ยมนรกนู่นไป ไป อ๋อ คือบางทีก็หยิบตัวไม่ติด ก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมมันกดไม่ติด เนี่ยมันกดลูกเลื่อนไม่ติด โอ้มันฟาดลงจังเลย แม่งมี3ตัวอ่ะ ฟาดใช่ไหม ชอบฟาดนักใช่ไหม เนี่ยบางทีก็หยิบตัวเนี่ยไม่ติด ไอเนี่ยหลายทีละ ลงไป ฮะ เอาเฮกบาร์แล้วกัน อยากรู้เหมือนกันเนี่ยไอ้ชุบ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  อ๋อเป็นท่าพุ่ง เป็นผ้าก็อยู่เฉยๆ เป็น เดี๋ยวจะเผาหมาให้ดูเนี่ย เผามันไปเลย ไอตัวด้านหลังนี่มันต่อจังเลยเว้ยแน่ๆ เอ้ยกันแล้วนะน่ะ โอ้โห ก็ทำไมกันไม่อยู่วะ มาเริ่มใหม่ หงุดหงิด ไป เอาคุยยังก็จัดให้ มา หลายรอบเหลือเกินไหนมีหมุนหลบ นี่หมุนหลบเหรอ หมุนหมุนหมุนหลบ หลบดูดิ หลบดี ติด ติดไม่เป็นไร เควียงซ้ำ เอาแม่งยังไม่ไป เอาแม่งไม่ไป3ตัวเลย ชาร์จ ชาร์จนะจังหวะนี้ แม่งต่ออยู่นั่น ไป เอาแม่งไม่ไป เดี๋ยวเคลี้ยงใหม่ ไม่ต้องมาหมุนโชว์ไป <laughs> ไป เคลี้ยงไปหมด ไอหมาตัวแสบ อะยังไงอะ จะลงไม่ลงหลายทีแล้วเนี่ย บ้านใครตะโกนอะไรวะ ทางนี้ไปไหนทางนี้ไปไหน อ๋อเจอเก๋ ทางนี้ทางนี้ ไม่เคยเดินสะดวก นะ อะไรเยอะแยะ ทางไหนต่อวะ ทางนี้เหรอ แล้วก็ ลงเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ขายผลอะไร สามเหลี่ยมที่พื้น ขายปอดเอาเฮกเตอร์ บอดไฟเปล่าวะมีเฮกเตอร์ Living Nightmare ฝันร้าย โลกนี้ต้องพบกับฝันร้าย โอ้โห เฮ้ยเลเซอร์ เอาดีก็มีเหมือนกันเอาดี มันอยู่ไม่สูงจริงๆอ่ะเฮ้ย โอ้มีระยะ เดี๋ยว เดี๋ยว ก่อน ใช้โฟอาร์มเลยง่ายกว่า ไปไหนละ ไปไหนละ อันแน่ยิงมียิง โอ้ย ไม่เป็นไร ไปไหนวะ อยู่นู่น อยู่นู่นแม่งหายตัวต่ออีกอ่ะ ยิงเลเซอร์อ่ะยิง โอ้ยแม่ง มานี่ ไปไหน ไหนมีหลบมีหลบ แน่มีฟาด โอ้โห ไปไหนละ ไปไหนวะ เฮ้ยมีหายตัว มีหายตัว หายตัวได้ด้วย มองไม่เห็นนะมันอยู่ไหนอะ โอ้โห โกงจัด โกงจัดนะหายตัว เนี่ยตอนนี้ตีไปก็ไม่อุ้ยแรงมาก ตอนนี้ตีไปคือทำผลกระทบอะไรไม่ได้ได้ละ แม่งมีหายตัวด้วยโอ้โห เพิ่งรู้ แปลงร่างพอดี เครื่องหินเครื่องหิน เครื่องไว้เอาเครื่องผิดทางเวรกรรม โดนโดนโดนอย่างนี้ต้องโดน ทำอะไร ทำอะไรทำอะไรไปไหนละ ทำอะไร ไปนู่น ทำแล้ววะ เฮ้ยระเบิดโอ้ไม่ไกลไม่ไกล ถ้าไม่ไกลมากชึบ หลบหลบหลบ มีหัวเราะมีหัวเราะเดี๋ยวเดี๋ยวหัวเราะไม่ออก เดี๋ยวเดี๋ยวจะ นะไปไหนละ ต่อตบแรงนะเนี่ย เฮ้ย <laughs> จะพุ่งไปทำไมล่ะ นี่จะท่าทอร์นาโดเข้าไป ยังไงเฮกซ์ ยังไงเฮกซ์เฮกเฮกเตอร์ ไม่โดนหรอกโดนก็ไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่คันโอ้ยอันนี้เจ็บ มีหัวเราะคุยยังหินไม่โดน คุยยังใหม่เอาแม่ง ให้ระเบิดระเบิดออกห่าง นะมา หลายรอบจังวะ หลายรอบจัง หลายรอบจังเลย ไปไหนละไปไหน ระเบิดระเบิดเอ้ยจุ๊บไม่โดน เควียงเควียง แม่งเอ้ย เควียงไม่เคยโดนแม่งไปหาไฟ พอแล้วไม่ต้องเล่นระเบิดได้ ไม่ไปไหนละ ยังอยู่นู่น ใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง หมด ไม่ใช่เลือดมันนะหมดพลังเนี่ยหมด ชุบกดผิดไปกดป้องกัน นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวเควียงหินโดนไหมวะ โดนเควียงอีกเอา เควียงอีกตายแล้วโอเค <laughs> โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยเหลือเกิน มาละ ตายไปตามระเบียบ อ้าว เอ้ยกดฟิก
Ghost Freak! Oh, no wonder I was creeped out.
อ๋อ เป็นกลัวโกดฟิก
Of course. I didn't understand how Vilgax got access to a long-range
มันมาเข้าสิงเฮกเตอร์นี่เอง
But if Ghost Freak is on his side,
เพื่อ ที่จะ
He could have slipped right past the proper defenses.
ควบคุม พวกหมาป่า พวกมัมมี่ได้ง่ายๆกดฟิก
We better get to Mount Rushmore
มันโดนแสงแดดไม่ได้มันเป็นผี
and see what's going on with the old Powerbase.
ไอ้แปลก
Besides, if we're gonna battle this global threat from the
ทำไม มันเข้าสิงเฮกเตอร์ได้วะ
and Vilgax,
น่าสงสัย
we're gonna need some extra equipment.
Yes!
Finally get to play with the big boy toys.
อะไรวะ คลิปนี้ก็ยาวกันอยู่ นะ โอ้เอ้ยแต่เก็บ เหรียญได้ครบเว้ยเหรียญในการ์ด โอเคฮะ ก็ วันนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะถ้าใครชอบก็กดไลค์กด แชร์กดถูกใจด้วยนะ กดไลค์กดแชร์เหมือนกันดีกว่าช่างมัน นะกด Subscribe ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ เอาคลิปนี้ก็ไว้เจอกันนะฮะคลิปหน้า ไว้เจอกันใหม่เนาะบายจ้า